เทรนมา 6 เดือน อาทิตย์เดียว ก็เริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ อาทิตย์เดียวก็เริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อเก๋นะคะ อายุ 32 ปี ส่วนสูง 165 น้ำหนักตอนนี้ 89 นะคะ จากลดลงมาจาก 95 ประมาณ 6 กิโลค่ะ ซึ่งการตัดสินใจลงเทรนกับครูไม้เนี่ย ก็จะทำให้เรา ตื่นตัวมากขึ้น แล้วก็มีคนคอยช่วยควบคุมทำให้มันไป ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ เทรนมา 6 เดือน อาทิตย์เดียว ก็เริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ พออาทิตย์หนึ่งเห็นผลเนี่ย มันก็จะมีแรงฮึดแล้วก็กำลังใจมาเองนะคะ ตอนนี้ เทรนจบครบ 6 เดือนแล้วต้องขอบคุณครูไม้มากๆเลยที่ช่วย ควบคุมดูแลและให้คำแนะนำในการทานอาหาร ประเภทของอาหารให้ถูกต้องตามเวลานะคะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นมากนะคะ การออกกำลังกายด้วยท่าทางง่ายๆทำได้ทุกวันเนี่ยทำให้เรารู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้น สามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ จบคอร์สแล้วก็ ต่อไปนี้ก็จะดูแลตัวเองเหมือนที่ครึ่งปีที่ผ่านมาที่มีคุณครูคอยดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ